ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง กันนึกถึงบุญทุกบุญ ที่ เราทำผ่านมา ให้ติดเป็นนิสัยเลย บุญบารมีความดี ที่เราทำผ่านมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบุญบารมีความดี เรื่อยมาเลย ในทุกๆบุญทุกๆบารมี ทุกๆความดี รวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายๆมารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายๆดวงบุญนั้นกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ เหมือน เพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสยิ่งกว่านี้ ใสเกินใส เกินความใสใดๆทั้งสิ้น ที่เราเคยเห็นในโลก แล้วก็สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่แสบตา ไม่เคืองตา ไม่จ้าตา คล้ายๆแล้วก็เรามองดู พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นแหละ จะเป็นแสงที่ใส เย็น สบาย ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะ เพราะเราจะต้องใช้ ดวงบุญนี้ ไปจนกว่า จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เพราะเราจะไปนึกในตอนนั้นนะมันเดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน ต้องหมั่นฝึกหมั่นนึกหมั่นคิดถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมา จนถึงปัจจุบันชาติที่ล่าสุดเนี่ย มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย พอที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั้น เป็นที่มาเกิดเป็นที่ไปเกิด ที่หลับที่ตื่นไปสู่ อายตนะนิพพาน ดังที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้นั่นแหละ ตอนนี้เรามาเกิดแล้ว สั่งสมบุญเอาไว้แล้วแต่ตอนจะไปเกิด ก็ ต้องทำให้เป็น ถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชานี้ มันอันตรายนะจ๊ะ มีผู้มีบุญ หลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตาม จะชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเนี่ย ถ้าไม่เคยมัน นึกถึงบุญหรือไม่รู้จัก หลักสูตรของชีวิต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก วัดใจใสและไปดี ใจหมองไปไม่ดี ไปอบาย ไม่รู้ตรงนี้ก็จะทำไม่เป็น ใจใสอยู่ที่นึกถึงความดีที่เราทำใจหมองเพราะว่านึกถึงสิ่งที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาด ที่เราทำไม่ดีเนี่ย มันมาฉายเห็นไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือไม่มีนั่นแหละ ถ้าไม่รู้หลักสูตรชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก จะทำไม่เป็น ยิ่งโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของชีวิต มันมีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ทุกข์ทรมานมาก บางคนก็ปานกลาง บางคนก็น้อย ไม่เหมือนกัน แต่จะทุกข์ทรมาน น้อยมากปานกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องรู้จักหลักวิชา ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นแล้วมันอันตรายนะ อันตรายอย่างไร แม้สั่งสมบุญมามากแต่เราไม่หมั่นนึก เราไม่เข้าใจ ตายใหม่ๆนี่ เมื่อความทุกขเวทนาครอบงำ ใจมันก็จะ ผูกพันอยู่กับความทุกข์เจ็บป่วย ยังขาดสติ เวลาหลุดไป จากกายหยาบ มันจะอยู่ที่บ้าน หรือ นึกถึงใครก็ไปตรงนั้น วนเวียนอยู่7 วันแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ จากยมโลกเข้ามา พาไป ตามกำลังแห่ง วิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ ตรงนี้มันจะให้ช่องก่อน ถ้าดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เป็นอาจินกรรม เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปในยมโลกของมหานรกขุมห้าก่อน นี่หมายถึงว่าถ้าเราทำบุญ กับบาป ควบคู่กันไปโดยไม่รู้ว่า บาปเป็นอย่างไร หรือทำบุญก็ทำไปอย่างนั้นทำตามหน้าที่มั้ง นานๆก็จะมีศรัทธาสักทีหนึ่ง หรือทำบุญสงเคราะห์โลกเป็นส่วนใหญ่ ไปใหม่ๆนี่ตายใหม่ๆก็จะไปอย่างนี้แหละ ที่เวลาไปเนี่ยเดินทางไป มันไปโดยลักษณะ ที่ไม่มีเสื้อมีผ้า มีแต่เครื่องบรรณาการเขาใส่กันอยู่มันตกอกตกใจ ถูกคุมตัวไป ถ้าไปอกสั่นขวัญแขวนอยู่ที่หน้าลานอีก ลานพิพากษาอีก มีสิ่งแวดล้อมที่เห็นแล้ว น่า สยอง น่าสะพรึงกลัว ใจยิ่งหมองหดหู่หนักเข้าไปอีก พอถึงคราวประกาศชื่อตัวเดินตามเข้าไป ในสภาพที่เปลือยเปล่าอย่างนั้นนะ มีคนคุมไปมีเครื่องบรรณาการ ไปหวาดเสียวอีกตอนไปนั่งอยู่ตรงบัลลังก์หน้าบัลลังก์นะ ถ้าโชคดีก็ฉายแล้วบุญมาให้ดูก่อน พอเราลึกได้เป็นภาพกันมาแล้วนะ บุญถึงจะ นำเราหลุดมาก่อนนะ จึงจะมารับบุญที่เขาอุทิศไปให้ ซึ่งมันมีที่เก็บอยู่ที่ว่าบุญไปคอยอยู่ที่ยมโลก แล้วถึงจะมีขั้นตอนกันออกมา กว่าจะหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ เพราะบุญส่งผลในภายหลัง มันก็อกสั่นขวัญแขวน กว่าจะเดินทางไป ตามกำลังแห่งบุญไปสู่เทวโลกก็ ต้องผ่านขั้นตอนนั้นก่อน เพราะเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น จะเห็นว่านรกสวรรค์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเรา มันไม่ใช่เพียงใกล้ตัว หรือเข้าใจผิดว่าไกลตัวจนไม่ศึกษา แล้วก็ไม่ใช่ใกล้ตัวก็มาศึกษาบ้าง แต่มันเกี่ยวกับตัวนะมันต้องศึกษา เพราะฉะนั้นมันนึกถึงบุญเอาไว้อย่างที่ได้กล่าวไว้เนี่ย ทุกวันให้สม่ำเสมอ จนติดเป็นนิสัย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับโลกทุกๆคน เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ดังนั้นในตอนนี้ก็ต้องนึกนะลูกนะนึกให้ดีทีเดียว นึกให้ดีนึกถึงบุญ ให้เป็นดวงใสๆ แม้ ยังเห็นไม่ชัด ก็ให้มีความรู้สึกว่ามีอยู่ไปก่อน ว่าเป็นดวงกลมๆใสๆ เหมือนกับเพชรเหมือนกระจกหรือเหมือนน้ำแข็ง ใสๆซึ่งเรานึกง่ายเพราะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย กับการเห็น มันก็นึกง่าย อย่างนั้นไปก่อน ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรให้คุ้นเคย นึกบ่อยๆมันก็คุ้นเคยแล้วก็จะชัดเจนขึ้นมาเอง จากการนึกเห็นก็จะมาเป็นการเห็นได้จริงๆในภายหลังเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนต้องฝึกฝน ด้วยตนเองเพราะมันทำแทนกันไม่ได้ ไม่มีใครทำแทนเราได้ เราต้องหายใจเองรับประทานเอง ปฏิบัติธรรมะก็ต้องปฏิบัติเอง นึกถึงดวงบุญก็ต้องนึกเอง จนกระทั่งมันคุ้นเคยและก็ชินติดเป็นอุปนิสัย กระทั่งกลายมาเป็นขันธสันดาน ติดเลยติดอยู่กับตัวของเราเป็นอัตโนมัติ เหมือนเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ที่ไม่ต้องมีใครมาตักเตือนเรา มันก็จะเป็นอัตโนมัติ หรือเหมือนลมหายใจเข้าออกที่ เป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ให้ตามระลึก นึกถึงบุญ โดย นึกเป็นภาพรวมไปก่อน มาบุญทั้งหมดมารวมเป็นดวงอย่างนี้ หรือจะเริ่มต้นจากบุญที่เรานึกได้ง่าย ประทับใจ ในบุญใดก่อนที่นึกทีไรแล้วปลื้มทุกทีเนี่ย นึกถึงดวงบุญบุญนั้นการกระทำนั้น ก่อน พอความปลื้มเกิดขึ้นมันก็จะไปดึงดูดบุญอื่นๆทุกๆบุญ ที่เราระลึกไม่ได้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในกลางกาย ซึ่งจะเป็น จุดหลักยึดของใจเรา เมื่อใจมีความปลื้มปิติ ในบุญในความดีที่เราทำความสงบกายสงบใจก็จะเกิดขึ้นเอง ซึ่งก็จะนำมา ซึ่งการหยุดนิ่ง ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน มันก็จะหยุดไปเรื่อยๆอยู่กับเนื้อกับตัวในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตำแหน่งที่เป็นแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ความสุขความสำเร็จในชีวิต ความรอบรู้อะไรต่างๆ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงดวงบุญนะจ๊ะ อย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบงั้นแหละ มันก็เพลินๆไม่นึกมันก็จะได้เพลิน แต่เพลินอยู่ในบุญ เมื่อใจเราเพลิดเพลินอยู่ในบุญเนี่ยใจมันก็จะใสใส และยิ่งเราประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหังไปด้วย ใจก็จะยิ่งอยู่กับเนื้อกับตัว ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ไปเอง นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องตรึกนึกถึงดวงใส หายใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส พร้อมกับประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างประคับประคองใจกันไป นิ่งๆให้ใจใสๆใจสบาย เมื่อใจเราใสบริสุทธิ์ถูกส่วน เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ เราก็จะได้นำปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะได้นำมา สร้างมหาทานบารมีในวันนี้ จะได้น้อมไว้กลางกาย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย คราวนี้เราก็นึก น้อมรวมไทยธรรมที่เรานำมาถวายวันนี้เนี่ย ปัจจัยไทยธรรม หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ที่จะนำมา สร้างมหาทานบารมี น้อมไว้ตรงกลางกายนะจ๊ะ เท่าที่เราจะนึกได้ อย่างสบายๆไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร จะเป็นปัจจัยไทยธรรมหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย น้อมไว้ในกลางกาย อย่างเบาๆสบาย แล้วก็ทำใจให้หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่งอย่างสบายสบาย นึกกราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น อาราธนา ให้ท่าน น้อมนำ ไทยธรรมที่เราจะนำมาสร้าง มหาทานบารมีนี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน ซึ่ง มีแต่พระล้วนๆไม่มีคฤหัสถ์เจือปนเลยนะ เหมือนเป็นสังคมของผู้พ้นแล้วนะ ของผู้บริสุทธิ์ล้วนๆมีธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ ไม่มี กิเลสอาสวะเจือปนเลยบริสุทธิ์ล้วนๆ ใสๆ ยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่ง มีความสุขมาก มีรัศมีมาก น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทั้งหลาย นับพระองค์ไม่ถ้วน ท่านก็จะได้คุมบุญให้กับพวกเรา คุมทั้งตัวท่านเองและอาราธนา พระนิพพาน คุมบุญให้เรา เราบุญนี้ไปแก้ไข วิบากกรรมวิบากมังวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ให้ละลายหายสูญไป หนักเป็นเบาเบาเป็นหายเนี่ย แล้วก็เชื่อมสายสมบัติ ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ ติดตัวเรา เซตเป็นผังสำเร็จ ติดไปในภพเบื้องหน้า ส่งผลทั้งในปัจจุบันในชาติ และในอนาคต ในอนาคตอาจจะเป็นหลัก เพราะว่าบุญใหม่เราทำก็เหมือน ต้นกล้าไม้อ่อนๆซึ่งรอการเจริญเติบโต ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคต ก็จะมีส่วนหนึ่งส่งผลในปัจจุบันชาติ ให้เรา ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ตามกำลังแห่งบุญที่ มีมาในอดีตเป็นหลัก ส่วนปัจจุบันที่เราทำนี่เป็นส่วนเสริม เพราะสิ่งที่เราทำมาในอดีตมันเหมือนไม้ใหญ่ ที่จะมาส่งผลในปัจจุบันชาตินี้ ส่วนบุญในปัจจุบันเหมือนเป็นส่วนเสริม ส่งผลให้ เราได้ สมความปรารถนาในระดับหนึ่ง แต่ส่งผลเต็มที่ในอนาคต ยกเว้นเราก็ทำบุญกับ พระผู้เข้านิโรธสมาบัติ ได้ตลอด7 วัน 7 คืนโดยไม่ถอนถอย ซึ่ง จะเข้าอย่างนั้นได้ต้อง หมดกิเลสอาสวะไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งแล้ว เข้าไปแบบไม่ถอนถอย เข้านิโรธก็คือการเข้ากลางนะ นิโรธะแปลว่าหยุดก็ได้แปลว่าดับก็ได้ ก็คือหยุดในหยุดนั่นเองเนี่ย เข้าไปไม่ซ้ำที่หยุด แต่ตำแหน่งเดียวกันแต่ความละเอียดไม่ซ้ำกัน ละเอียดลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไป บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงกำหนด ที่กายมนุษย์หยาบจะทรงตัวอยู่ได้ก็ถอนถอยออกมา พร้อมกับดึงบุญญาธาตุออกมา ที่พร้อมจะส่งผลให้กับ ผู้ที่ได้มาทำบุญเหมือนเสียบปลั๊กต่อ กระแสทานแห่งบุญญาธาตุก็ไหลผ่าน จากตัวท่านเหล่านั้น ถึงผู้ที่ เป็น ทายกทายิกาหรือผู้ที่ได้ทำบุญ มันก็เป็นอัตโนมัติ เป็น สิ่งที่เหนือวิสัย เป็นอจินไตย ในผลบุญในปัจจุบัน ทันตาเห็น เหมือนในสมัยพุทธกาลอย่างนั้นแหละ จะไปถอนถอย นิ่งไป แต่ถอนออกมาถ้าสำเร็จนั่นก็ติดตัวมา ส่งผลต่อ เป็นอัศจรรย์ในปัจจุบันในชาติ ทั้งเรานี่ จะได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าส่วนหนึ่งพญามารมันก็ขวางไว้ กันไว้ ทำให้ส่งผลได้ ในระดับหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ในอนาคต ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะออกแบบชีวิตในอนาคตของเราอย่างไรก็ ขึ้นอยู่กับปัจจุบันชาตินี้เนี่ย จะเป็น ชาวสวรรค์ต้องเป็นเทวดาตั้งแต่เป็นมนุษย์ เรียกว่ามนุษย์เทโวนั่นแหละ สั่งสมบุญกันในปัจจุบัน วัตถุทานที่เราน้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชานี้เนี่ย ก็เป็นอจินไตยเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะว่าไปด้วยกำลัง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ ไม่ใช่กำลังแห่งเรา เราก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นอสงไขยอัปมาณัง มากมาย สุดจะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียวแหละ ที่ติดตัวเราไป เพราะนั้นก็ให้ ปลื้มใจให้ดีใจเอาไว้ สักวันหนึ่งเมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ก็จะเห็นได้ด้วยตัวเอง ต่างคนต่างนั่งกันไป เงียบๆนะจ๊ะ